สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวนะครับในค่ำคืนของวันที่ 13 นะครับกุมภาพันธ์ 2566 นะครับเป็น 3 ลาวนะครับมีลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับ เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อวานนี้ติดธุระนะครับผมก็ไม่ได้ลงในช่อง YouTube นะครับลงแค่ ในกลุ่มนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆไว้ทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ลาวสามัคคีวันนี้นะครับที่ผมจะให้ไปนะครับก็จะมีในที่ 3 กับ 9 นะครับ รูดไปที่ 9 นะครับผม 30 36 38 93 94 96 นะครับ 3 ตัวก็จะเป็นที่ 394 938 นะครับ นี่เลยตามนี้เลยนะครับ ส่วน หวยลาวสามัคคี VIP นะครับ ผมให้ไปที่ 4 แล้วก็ 0 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ 0 41 45 47 02 05 07 นะครับผม 3 ตัวก็ 407 041 นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ 41 07 02 นะครับผม ส่วนแนวทางนะครับแนวทาง หวยลาว VIP นะครับ ผมให้ไปที่0นะครับแล้วก็6สายรูดนะครับให้ไปที่เลข6นะครับผม01 04 07นะครับ60 64 67นะครับ3ตัวก็604 067นะครับ นี่เลยนะครับพี่ก็ตามนี่เลยนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับก็ขอให้เด้งปังๆตั้งแต่หวยลาวพัฒนานะครับพี่ลาวพัฒนาผมก็ลงไปแล้วนะครับเนาะรวมไปถึงแนวทางเลขธูปปู่ศรีสุโธด้วยนะครับวันนี้ก็วันพระเนาะก็จุดธูปขอพรปู่ศรีสุโธนะครับก็ขอให้มีโชคกันทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ